ยังครับยังยัง ยังขาดชั่วโมงอีกประมาณ เจ็ดร้อยครับเจ็ดร้อยกว่า ยังขาดอยู่เจ็ดร้อยกว่านะครับ <coughs> แต่ไม่เป็นไรนะครับแต่ไม่เป็นไร ขอบคุณนะครับ พี่น้องที่เข้ามาให้กำลังใจกับนักล่าเห็ด Channel เนาะ พี่ติ๊กสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับไม่ได้ขึ้นแล้วเมื่อวานนี้ก็ไม่ได้ขึ้นไม่เป็นไรนะครับ พี่รัตนพรสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณ <coughs> ทั้งสี่ท่านดวงใจนะครับขอบคุณนะครับ <coughs> สู้ๆนะครับเนาะ ผมก็ไม่อยากจะเช็คเวลาเลยนะครับแต่พูดไว้แล้วเนาะ พูดไว้เมื่อว่าจะมาเช็คเวลาพี่น้องมาเบิง พี่พี่พาสวัสดีครับ มันได้พูดไว้แล้ว อาทิตย์นี้สัปดาห์นี้ โอ้ยเดี๋ยวไลฟ์สดสองวัน หยุดไปหานะครับ ตั้งแต่สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้า ครับสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ามันยี่สิบไหลยี่สิบเอ็ดหยุด นะครับยี่สิบสองไหล นะครับยี่สิบสามไหลวะเนาะบ่มั่นใจบ่ได้ไหลนะครับยี่สิบสาม ประชุมอยู่บ้านพ่อกำนัน เมื่อวานยี่สิบสี่ประชุมอยู่ อยู่วัดนะครับเมื่อวานนี้ประชุมอยู่วัดตอนเย็น นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณ ขอบคุณพี่เมฆด้วยนะครับที่มา support นะครับ <coughs> ทุกคนเนาะ ผมว่าจะไม่เช็คเวลาแล้วแต่มันได้พูด เนาะมันได้พูดไว้แล้วนะครับผมก็จะมานะครับ สามพัน สองร้อย กว่านะครับ สามพันสองร้อย กว่ายังขาดอีกเจ็ดร้อยชั่วโมงเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับไปเรื่อยๆครับ เรายังมีเวลาเยอะนะครับเรายังมีเวลาเยอะ พี่ประคองสวัสดีครับ วันนี้เอาไม่นานนะครับเอาชั่วโมงเดียวนะครับ เอาเอาชั่วโมงเดียวนะครับขอบคุณมากนะครับ <coughs> พี่จุ๋มจิ๋มสวัสดีครับขอบคุณมากนะครับพี่จุ๋มจิ๋ม คุณจิมเองจ้านะครับพี่วิภาพี่ประคองทุกคนพี่เมฆพี่รัตนพร นะครับพี่หิ่งห้อยนะครับขอบคุณมากเด้อ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจวันนี้เอา เอาไม่นานดีกว่าไม่ขึ้นเนาะชั่วโมงหนึ่งก็ยังดีนะครับชั่วโมงหนึ่งเราก็ยังดีเนาะเราจะได้เวลาประมาณ ชั่วโมงหนึ่งเราอาจจะได้เวลาไปประมาณห้าชั่วโมงก็ได้เนาะ ถ้าพี่เมฆอยู่ด้วยนะน่าจะถึงนะครับ ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกกำลังใจวันนี้เอาชั่วโมงหนึ่งจริงๆนะครับเอาชั่วโมงเนาะ เกรงใจนะครับเกรงใจ พี่น้องเราทุกคนเนาะ เพราะว่าทุกคนก็ต้องเก็บ เวลาเหมือนเรา นะครับ บางคนเก็บทั้งเวลาบางคนเก็บทั้ง หลังคาไปพร้อมกันนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ไปให้กำลังใจกันได้นะครับ สวัสดีครับ ป้าแมวนะครับเกด้าคนเมืองในต่างแดนนะครับที่แวะมาให้กำลังใจนะครับ เดี๋ยวผมใส่ประแจให้เลย เกด้านะครับ ครับขอบคุณมากนะครับป้าแมวนะครับนี่ได้ไปเดินกันว่าป้าแมวป้าแมวนะครับเนาะผมก็เอื้อนน้ำเด้อ ผมเอื้อนน้ำเด้อครับเด้อ ป้าแมวเห็นไหมนะ พี่ติ๊กยังคุณป้าแมวนะครับเนาะ นะครับ ขอบคุณมากนะครับ